บ่าวปูดำได้ ย่างกุ้งครับพี่น้อง ย่างกุ้งตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ย่างกุ้งครับก็น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องจิ้มซีฟู้ด สูตรสาวต่อยเพิ่นครับมึง โอ้ย สวัสดีครับพี่น้องสู้คู่สู้คน ผมกับผมครับบ่าวปืนดำอีสานหน้าปงผ้าแสบ channel วันนี้ครับบ่าวปืนดำมาพบพ่อพี่น้องย่ามมื้อเช้าอีกเนาะครับเนาะ เอาละครับพี่น้องวันนี้บ่าวปูดำได้ ย่างกุ้งครับพี่น้อง ย่างกุ้งตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ย่างกุ้งครับก็น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องจิ้มซีฟู้ด สูตรสาวต่อยเพิ่นครับมึง โอ้ย ผักครับผักแก้มบ่าวปูดำก็ได้มี ผักสลัดม่วงเนาะครับเนาะแล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็มีผักหอมแล้วก็ผักกาดขาวเนาะครับเนาะ มีกินอยู่ข้างกองเฟืองอีกครับมื้อนี้กับบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับเนาะ แดดแน่ลมแน่ กับข้าวเหนียว <laughs> มากินกับข้าวเหนียว เป็นกุ้งย่างนะครับย่างกุ้ง มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบาวปูดำครับ กินกุ้งย่างน้ำบาวปูดำด้วยครับเด้อกับน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มมองน้ำจิ้ม แซ่บขนาดพี่น้องเลย ตัวบักใหญ่นึง ผักสลัดม่วง หอมงามงาม เจ้าทินวนขนาดเลย <laughs> รถไถมันมาไถหน้า อยู่หน้าลุงกลางกันครับ ไถกบต่อเพื่อง พาพี่น้องลงทะเลกันครับมื้อนี้ ลงเล่ครับลงเล่มื้อนี้ สดดีขนาดกุ้ง โอ้กุ้งสดดีครับ <coughs> I love you. <laughs> กุ้งย่าง จิ้มรสเด็ด ฟังเสียงนกเอี้ยงไปนำ เจ็บเหมือนกันนะ ฟังเสียงรถไถไปนำพร้อมพี่น้อง <laughs> มันมาไถนา โอ้แซ่บคักขนาดเลย หวานดีครับ คันมันสดกุ้ง ผักสลัดม่วง เข้ากันดีนะครับพี่น้องเนาะ กับผักสลัดม่วง เอาให้เบิดเลย ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง เอาเป็นว่าเรียบร้อยนะครับเนาะ กุ้งย่าง ย่างกุ้งมื้อนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับเนาะ สูตรบ้านๆของสาวต้อยเพิ่น แซ่บคักขนาดครับพี่น้อง แซ่บคักอีหลี กับผักครับ ผักแกล้มครับ มีผักสลัดม่วง ผักกะเบิด กุ้งกะเบิดครับพี่น้อง ยังแต่น้ำจิ้ม <laughs> เอาละครับพี่น้อง บ่าวปุ้นดำก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับเนาะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวปุ้นดำมาโดยตลอด ขอบพระคุณหลายๆครับผม บ่าวปุ้นดำก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปุ้นดำทำคลิปใหม่ๆ นั้นนะครับเด้อ บ่าวปืนดำก็ขอฝากนะครับเนาะใครสนใจรถมือสองนะครับเนาะ อารยะยนตกิจสาขาตะการพืชผลเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีทั้งรถเก๋งรถปิกอัพ รถอีโคคาร์นะครับเนาะเก๋ง4ประตูก็มีครับสมาร์ทแคปก็มีนะครับเนาะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับเป็นรถเกรดคุณภาพเลยครับพี่น้องเทียบเท่ามือหนึ่งเลยครับพี่น้อง ใครสนใจก็ติดต่อไปทางเพจเพิ่นก็ได้นะครับนะเดี๋ยวบ่าวปืนดำจะทิม ไอ้เพจทิ้งลิงก์เพจเพิ่นสิไว้ในคลิปนะครับเนาะ หรือสนใจก็ติดต่อมาทางบ่าวปืนดำก็ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวปืนดำสิทิมเบอร์โทรไปให้ ใครสนใจรถมือสองมาพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชม น้ำเพิ่นได้นะครับเนาะ สาขาตะการพืชผลครับตรงข้ามปั๊มปตทนะครับเนาะ ทางไปเมือง เอาละครับบ่าวปืนดำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ เอาไว้พบพ้อกันคลิปใหม่ ไปครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ